อืมนะครับ อาจารย์หัวเราะหน่อย <laughs> นะก็ว่าไปก็ดูกันต่อไปนะครับว่าการออกโฉนดเนี่ยชอบไหมก็ต้องไปตรวจสอบกันต่อไป ฝากศรีสุวรรณจันยาด้วยไปตรวจสอบหน่อย นะครับแล้วก็ฝากกระทรวงต่างๆนะครับที่มีหน้าที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติดูที่ว่าการออกโฉนดต่างๆลุกล้ำป่าลุกล้ำเขตอุทยานอะไรยังไงไหมซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับแต่เขาก็ยืนยันว่าเขาอยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว ใครอยากจะตรวจสอบก็ตรวจสอบไม่มีปัญหา ใครอยากจะแบนศรีพันวาศรีพันวาก็บอกไม่มีปัญหา นะครับเพราะคนที่ ด่าศรีพันวาหรือคนที่แบนพวกนี้ไม่ใช่ลูกค้าเขาลูกค้าเขามันต้องระดับเศรษฐี ไม่ระดับประเทศก็ต้องระดับโลก นะก็ว่ากันไป นะก็พูดง่ายๆเขาก็ไม่แคร์แล้วใครจะแบนหรือไม่แบนอะไรต่างๆเขาเขาไม่แคร์ก็ว่ากันไป นะครับนะเขามองว่าเศรษฐีก็ไปพักคืนหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นอะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่พี่น้องคิดอย่างไรล่ะครับอืมนะครับ อาจารย์หัวเราะหน่อย <laughs> นะครับก็ว่ากันไปนะครับ แต่คราวนี้เศรษฐีต่างประเทศเนี่ยนะครับ นะถ้าเขารู้ว่าการออกโฉนดเนี่ยนะมันมีปัญหาเนี่ยผมก็ว่าเขาก็อาจจะทบทวนในการมาพักเหมือนกันนะ นะแต่คราวนี้ต้องดูว่าให้ความเป็นธรรมกับศรีพันวาว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปสร้างยังไงบนเกาะอืมก็เป็นเรื่องที่แปลกนะก็ดูกันต่อไปนะครับแล้วกับประกันสังคมเอาเงินไปลงทุนเนี่ยมั่นใจนะครับว่าที่นี่ได้กำไรนะผมก็ไม่รู้ได้กำไรหรือเปล่านะ นะก็ก็ตรวจสอบไม่ยากในตลาดหลักทรัพย์นะว่ากำไรหรือขาดทุนไปดูนะ นะผมเชื่อละ ฝ่ายผู้ประท้วงเนี่ยเขาก็คงจะมีวิธีการไปตรวจสอบเดี๋ยวก็รู้นะครับว่ากำไรหรือขาดทุน อืม นะ ฝากศรีสุวรรณจันยาอย่าลืมไปลองตรวจสอบดูที่โฉนดเขาชอบไม่ชอบไหม นะเจ้าของเขาก็บอกเขาพร้อมไปตรวจสอบอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นะครับก็ว่ากันไปอืม นะ พูดแรงๆเลยอาจารย์อ๋อนะครับบางคนก็บอกให้พูดแรงบางคนก็บอกให้พูดเบาบางคนก็บอกว่าผมพูดจาหยาบคายนะผมก็ไม่รู้จะเอายังไงคือการจัดรายการทางโซเชียลเนี่ยมันมันก็ต้องแรงอ่ะ มันไม่เหมือนจัดรายการทีวีนะครับนี่บางคนบอกขาดทุนบางคนบอกกำไรไม่รู้อะไรยังไงนะ อาจารย์หีหิ้วหน่อยครับหิ้วนะครับ นะครับ อ่าบางคนบอกว่าศรีสุวรรณจันยาไม่น่ากล้าไปตรวจสอบนะโอเคเขามีคนท้าศรีสุวรรณแล้วนะช่วยไปตรวจสอบหน่อยเห็นแก่ประเทศชาตินะ อืม อืม ฮอลแลนด์อะไรเนี่ยชัดเจนค่ะบุกรุกป่าบุกรุกเกาะมีหลักฐานไม่คืบหน้ายายตาเก็บเห็ดติดคุกทันทีอ่า ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายอ่าคนพูดตายอืมนะครับ เมื่อวานผมไปศาลราชบุรีไม่ทันอาจารย์ครับรอบหน้าอาจารย์ไปอีกไหมไปครับยังไปอีกหลายรอบครับ นะครับไปเจอที่ราชบุรีก็ได้นะนี่ก็คุยไปอะไรนะ นะครับอ่านะครับมีอะไรที่น่าสนใจวันนี้นะครับก็นะเต็มที่เลยครับอาจารย์นะทุกคนบอกให้เต็มที่นะ นะครับ ผมชอบรายการนี้มากติดตามทุกวันขาดทุนกำไรก็ช่วยบอกเจ้าของเงินด้วยเออใช่เพราะคนที่เป็นนายจ้างลูกจ้างผมก็เป็นเจ้าของเงินเพราะส่งเงินสมทบในฐานะนายจ้าง นะครับอืม นะฮะว่ากันไปนะ อ่าบางคนบอกลองสิระเจนจาคะได้ไหมให้สิระไปตรวจอืมก็นั่นน่ะสิอ่าคุณสิระฟังแล้วช่วยไปตรวจหน่อยศรีพันวา <laughs> บางคนบอกกล้าหรือเปล่าคุณสิระอ่านะลองไปนะครับโอ้ยถ้าคุณสิระไปงานนี้ดังนะครับ นะดังเลยนะถ้าไปงานเนี้ย อ่า นะครับ อืม มีเรื่องอะไรครับที่พี่น้องอยากจะทราบก็ถามถามมานะ นะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็ว่ามา ถามมาได้เลยนะครับ อาจารย์ไปราชบุรีไปเจอเอ๋ไหมไม่เจอครับ นะ นะเอ่อนะครับ อ๋อวันนี้เห็นมีมีทหารทหารทหารไปไปจับ จับพวกวัยรุ่นที่ไปแถวบางโพอ่ะ ไปรัฐสภาหรืออะไรแล้วก็เสร็จแล้วไปถ่ายป้ายทหาร โดนทหารสามคนเข้ามาจับ ล็อกคอแล้วก็ให้ลบคลิปที่ไปถ่ายป้ายทหาร นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ มีการนำตัวไปที่โรงพักบางโพทหารสามคนก็โดนควบคุมตัวไปสุดท้ายก็ยอมรับว่านะนายสั่ง แล้วก็ออกมายกมือไหว้ ขอโทษ นะ น้องชื่อน้องฟ้าหรือไง นะรู้สึกจะชื่อชื่อน้องฟ้ามาโดนจับก็ขอโทษขอโพยไป นะครับแล้วก็จะไม่ทำกับประชาชนแบบนี้อีกน้องอ่าแล้วก็เสร็จแล้วตำรวจเขาดำเนินคดีไป นะก็ข้อหาก็กักขังหน่วงเหนี่ยวนะความผิดต่อเสรีภาพ นะนะนะครับเนี่ยข่มขืนใจให้ยอมส่งมอบ อ่ามือถือแล้วก็จะลบภาพทำไม่ได้ครับ นะเป็นทหารไม่ใช่ว่าโอ้โหอยากทำอะไรก็ทำนะแค่ถ่ายรูปป้ายทหารนะนะ ถ่ายถ่ายรูปป้ายค่ายทหารค่ายทหารนี่ของใครของราชการ ราชการก็คืออะไรของประชาชน แค่ถ่ายป้ายนะป้ายป้ายเนี่ย ป้ายกองพันนี่อะไรเนี่ยโอ้โหล็อกคอเลยนะ นะลบมือถือทำไม่ได้ครับเข้ามาล็อกคออาศัยอำนาจอะไรครับ นะอย่างนี้เขาเรียกว่าอำนาจบาตรใหญ่เขาบอกว่านายสั่งนายสั่งก็โดนครับ คดีนี้ก็เนี่ยก็ควบคุมตัวไปโรงพักบางโพก็ดำเนินคดีก็ส่งศาลทหารไปเพราะผู้กระทำความผิดเป็นทหารในราชการ อืม นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องทหารนะอย่าไปทำเลยครับแค่ถ่ายป้ายค่ายทหารค่ายทหารก็สถานที่ราชการ ประชาชนก็ไปถ่ายได้ป้ายศาลยังถ่ายได้เลยผมไปยืนหน้าศาลแล้วก็ถ่าย ข้างในศาลก็ห้ามแค่นั้นนะ โอ้ถึงขนาดล็อกคอแล้วก็ลบลบภาพลบอะไรไม่ได้นะ นะครับนะมันรุนแรงไปอ่ะ นะอย่างเงี้ยเขาต้องต้องชูสามนิ้วนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการกระทำของทหารแค่บางคนวันนี้ออกมายกมือไหว้แล้วก็ดีครับก็ดีดีอืม สามสิบบาทอ๋อ บัตรทองบัตรทองยังไม่ได้ยกเลิกนะครับอย่าไปปล่อยข่าวเท็จนะ ยกเลิกเฉพาะคลินิกนะประมาณเท่าไหร่หกสิบหรือแปดสิบสี่คลินิกที่มีการทุจริตทำผิดเงื่อนไขอันนั้นเขายกเลิกเฉพาะคลินิก บัตรทองเหมือนเดิมแต่ว่าใช้ที่เดิมไม่ได้ส่วนจะไปใช้ที่ไหนนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เท่าที่ถามถามพวกคลินิกมาพอยกเลิกแล้วเนี่ยแปดแสนคนเนี่ยก็อลเวงอ่ะ ต้องไปใช้โรงพยาบาลอะไรต่างๆนี่ก็ลำบากนะ บางคนนัดจะคลอดลูกบางคนจะฉีดคีโมบางคนจะโรคตรงโรคไตนี่ก็ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการยกเลิกสัญญาเนี่ยบัตรทองเนี่ย นะครับไอ้สามสิบบาทรักษาทุกโรคกับคลินิกในกรุงเทพทั้งหมดเนี่ยประมาณหกสิบสี่แล้วโรงพยาบาลอีกห้าแห่งหรืออะไรเนี่ย นะครับเนี่ยผมว่ามันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับ ประชาชนคนยากคนจน <coughs> ส่วนผมเนี่ยไม่เดือดร้อนนะเพราะว่าผมมีตังค์ นะถ้าเกิดผมป่วยไข้อะไรผมก็ไปโรงพยาบาลดีๆผมมีประกันชีวิตไม่มีปัญหา นะครับแต่พี่น้องประชาชนที่ยากจนเนี่ยคนที่ใช้บัตรทองนี่ก็ลำบาก นะคลินิกก็ใช้ไม่ได้แล้วมันจะใช้ที่ไหนโรงพยาบาลที่มีอยู่มันก็โอ้โหทุกวันนี้ก็รอช้า ประกันสังคมตอนนี้ก็ชาวบ้านก็บอกยาก็เริ่มแบบยังไง นะเออมีความรู้สึกรักษาไม่ค่อยหายเลยกินเข้าไปแล้ว นะ ยาก็ยังไงอะไรต่างๆเห็นชาวบ้านเขาบ่นมาวันนี้ก็มีคนมาบ่นนะก็ก็ไปโรงพยาบาลแถวๆรามอินทราเนี่ยเขาบอกว่ายาเยอะก็ไม่ค่อยดีเลยคุณภาพ นะงบประมาณพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ชาวบ้านเขาถามนะ นะถามว่ายัง เอ่อประกันสังคมเนี่ย นะรอกันนานช้ายาดูแล้วก็ตัวยาดูแล้วเหมือนรักษาไม่ค่อยหายอ่ะอืม นะกินไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเอ่อจะมีโอกาสกลับมาอีกหรือเปล่าอะไรต่างๆชาวบ้านเขาถามนะผมไม่ได้ว่าอะไรสำนักงานประกันสังคมผมก็เป็นคนจ่ายเงินสมทบ นะรอไปรอมาไม่รู้ตายก่อนหรือเปล่านะรอประกันสังคมอะไรเนี่ย นะผมไม่เคยใช้นะผมก็มีบัตรนะประกันสังคมมานานไม่เคยใช้ผมก็ใช้โรงพยาบาลเอกชน นะแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ป่วยไข้เลย สุขภาพแข็งแรง นะครับอืม อ่า อืม เอ่อมีอะไรครับอยากอยากรู้อยากถามอะไรก็ถามมานะวันนี้ก็สบายๆนะ อยากถามเรื่องอะไรก็ว่ามามีใครอยากถามอยากรู้อะไรก็ถามมา อืมอ๋อเจ็บป่วยก็เอาพาราไป <laughs> นะครับก็ฝากรัฐบาลดูแลหน่อยนะ นะโรงพยาบาลคลินิกอะไรเนี่ยประกันสังคมเนี่ยมันจะช่วยชีวิตคนได้ไหม นะหรือว่าจะแจกแต่พาราอย่างเดียวอ่าเขาถามกันมา